มีน้องคนไทยนะคะ ในอังกฤษเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารนะคะ ซึ่งป้าแก้วก็รู้จักนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนไปเป็นลูกค้าประจำของน้องเขานะคะ แล้วทีนี้ น้องก็ไปเปิด ร้านอาหารใหญ่โตเลยนะคะ ที่อีกเมืองหนึ่งแล้วก็จะเปิดอีกสาขาหนึ่ง แล้วทีนี้ปัญหามักจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ก็คือจะมีคนไทยด้วยกันนะคะ ที่เปิดร้านอาหารด้วยกัน มักจะเกิดการแย่งลูกค้านะคะ เรื่องของเรื่องก็คือ มีเมื่อวานเมื่อที่ผ่านมาเร็วๆเนี้ย ก็คือมีลูกค้านัด จองโต๊ะนะคะมา แล้วทีนี้พอถึงเวลาปุ๊บ ก็ไม่เห็นลูกค้ามาเนาะก็เลยด้วยความที่ยุ่งๆเพราะลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ ก็ไม่ได้อะไร ก็สงสัยลูกค้าจะลืมวันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นไม่นานก็จะมี คนไทยด้วยกันนะคะ ร้านอาหารอีกร้านหนึ่งก็บอกว่านี่เธอ วันนั้นลูกค้าเธอหลงมาที่ร้านฉันนะ ฉันก็เลย ให้เขาอยู่ที่ร้านฉันไม่เป็นไรเนาะฉันต้อนรับดีแล้ว เออคุณ ก็คือ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่คนนี้ทำแบบนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่น่าเกลียดนะในเมื่อ ลูกค้ามาผิดร้านใช่ไหม คุณก็ต้องบอกสิว่าไปร้านนั้นนะร้านนี้นะไม่ใช่มาฉกลูกค้าเขาแบบนี้ทั้งที่เขาก็นัดจองไว้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งลูกค้าก็เกินไปนะก็ไม่รู้ว่าอะไรเราก็โทษลูกค้าเขาไม่ได้อะเนาะคือเขาสามารถเลือกได้แต่ด้วยมารยาทและจรรยาบรรณนะแทนที่จะสนับสนุนกันหรืออะไรกันแบบเนี้ยไม่ใช่ว่ามาปาดหน้าเค้กไปแบบ หน้าตาเฉยนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการอะไรก็ตามนะคะในที่ป้าแก้วเห็นใน Facebook ที่คนไทยที่อังกฤษทำนะคะ คือจะแย่งลูกค้ากันตัดหน้ากันนะคะแต่ที่จะสนับสนุนส่งเสริมกันนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแต่ไม่ กูแย่งได้กูแย่งกูฉกได้กูฉกนะคะ นี่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แก้วนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ชีวิตในต่างประเทศนะคะ คือเห็นแก่ตัวได้เขาก็รีบเห็นแก่ตัวทันทีนะคะ ฉันไม่สนหรอกว่าใครจะได้ใครจะเสีย ขอให้ฉันได้แค่นั้นก็เป็นพอนะคะ คนแบบนี้มีเยอะ